สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะกลับมาทำ quest เสริมกันต่อนะคะ เป็น quest นี้นะคะ quest นี้นะคะจะอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ ให้เรากดที่เด็กนะคะ แล้วก็กดเลือกทำ quest เลย อันแรกเนี่ยนะคะ เขาก็ให้เรากดที่กล้องดูดาวนะคะ ถ้าใครไม่มีกล้องดูดาวที่บ้านนะคะ ก็มาซื้อจะอยู่ในโหมดนี้นะคะ กดที่กล้องดูดาวนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ที่เป็น 2 นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราเอาซิมวัยหัดเดินของเราเนี่ยไปอาบน้ำ ในบ้านนะคะ จะต้องมีซิมวัยหัดเดินก่อน ใช้ตัวซิมวัยหัดเดินนะคะ กดที่อ่างอาบน้ำ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ที่เป็น 4 นาที 30 วินาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราเนี่ยกดที่ซิมวัยหัดเดินนะคะ แล้วก็กดที่เตียงนอน แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะคะ ที่เป็น 10 ชั่วโมง 45 นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราเนี่ยส่งซิมวัยหัดเดินไปที่สวนสาธารณะ จากนั้นนะคะ เขาก็ให้เราเอาซิมวัยหัดเดินของเราเนี่ยกดคุยกับซิมเด็กที่อยู่ที่นี่ ต่อไปนะคะ ก็ให้เราเอาซิมวัยหัดเดินของเรากดที่เก้าอี้นั่ง แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะคะ ที่เป็น 4 นาที 30 วินาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดคุยกับซิมวัยหัดเดินค่ะ ให้เรากดคุยอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดที่เป็ดค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะคะ ที่เป็น 12 นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราคุยกับเด็กวัยหัดเดินค่ะ กดคุยอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ เขาก็ให้เราส่งซิมเด็กกลับบ้าน ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราเอาซิมวัยหัดเดินกดที่โต๊ะทำชาค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็ซื้อนะคะ จะอยู่ในหมวดนี้ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะคะ ที่เป็น 9 ชั่วโมง 30 นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดคุยกับซิมผู้ใหญ่ค่ะ ให้เรากดเล่นเป็นซิมวัยผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มากดที่ซิมวัยหัดเดินนะคะ จากนั้นก็เลือกคำสั่งนี้ที่เป็น 1 นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดที่บ้านของเล่นค่ะ ถ้าไม่มีก็ซื้อนะคะ จะอยู่ในโหมดเดิมเลย เอาซิมวัยหัดเดินกดที่บ้านของเล่นนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้นะ ที่เป็น 12 ชั่วโมง 30 นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราส่งซิมวัยหัดเดินไปที่สวนสาธารณะ จากนั้นนะคะ ก็ให้กดคุยกับซิมวัยหัดเดินอีกคน ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราส่งซิมวัยหัดเดินกลับบ้าน ต่อไปนะคะ ก็ให้เรากดคุยกับซิมวัยหัดเดินค่ะ ให้เราเล่นเป็นซิมวัยผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็กดคุยกับซิมวัยทารกของเรา เลือกคำสั่งนี้ที่เป็น 11 ชั่วโมง 9 นาที กดคุยอีกรอบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เล่นเป็นซิมวัยผู้ใหญ่ กดคุยกับเด็กวัยทารกของเรา แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ที่เป็น 16 ชั่วโมง 52 นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราไปทำคุกกี้ค่ะ กดที่เตาแก๊สค่ะ แล้วก็เลือกเบกกิ้ง เลือกคุกกี้อันแรก ต่อไปค่ะ ก็ให้เรากดคุยกับซิมวัยหัดเดินของเรา เหมือนเดิมค่ะ ให้เรากดเล่นเป็นซิมวัยผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เลือกกดคุยกับซิมวัยทารกของเรา เลือกคำสั่งนี้ที่เป็น 4 นาที 45 วินาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดคุยกับซิมวัยหัดเดินค่ะ เลือกคำสั่งนี้นะคะ ที่เป็น 14 ชั่วโมง 58 นาที ต่อไปนะคะครูก็ให้เรากดคุยกับซิมวัยหัดเดินนะคะ เควสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ